มาครับ ดูโครงสร้างหลักของตัวตัวบานหลังกัน เห็นไหมครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลยครับสมบูรณ์ทุกอย่างเดิมทุกอย่างคันนี้ถือว่าไม่กินน้ำมันนะครับถือว่าสวยเลยล่ะ เห็นไหมมันก็ขึ้นนะขึ้นเร็ว ถือว่าใช้ได้ครับทำความเร็วได้ดีทำ torque ได้ดีสำหรับตัว สองจุดศูนย์ นะครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้บอยมีรถผู้บริหารมาแนะนำให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น TOYOTA CAMRY เป็นปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ G EXTREMO ครับตัวท็อปตัวพิเศษของ สองจุดศูนย์ G เลยครับรายละเอียดคันนี้ถ้าใครกำลังมองหาคันนี้อยู่นะครับตัว EXTREMO นะครับ สิบสามจุดสิบสี่ ตรงนี้นะครับดูตรงนี้เลยครับ คิว อาร์ Code ไปอยู่ตรงนี้ครับบันทึกหน้าจอครับ คิว อาร์ Code และ add ไลน์หาบอยครับเรามาคุยรายละเอียดเรื่องการออกรถกันในไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวบอยส่งรูปและอัลบั้มเต็มให้ครับมาครับมาดู detail ของตัวรถกันครับว่ามีอะไรให้มากันบ้าง คันนี้ครับได้ตัวโคมไฟหน้าเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับกระจังหน้าเป็นแนวโครเมียมครับเป็นคิ้วโครเมียมนะครับและก็ได้ parking sensor มาครับคันนี้ parking sensor รอบคันเลยนะนี่ได้ parking sensor ด้านหน้ามาสองจุดนะครับกันชนหน้าได้สเกิร์ตของตัวชุดแต่ง EXTREMO มาครับแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมามาดูด้านข้างครับแม็กและยางครับมา ตัวนี้นะครับ ยางเป็นยางขอบสิบหกครับ standard เลยครับแม็กเดิมโรงงานครับให้ขนาดยางมาที่ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ครับยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับซูมเข้ามาดูใกล้ๆดอกยางเต็มๆเลยครับ ยางปี สองพันยี่สิบ ดอกยางยังเหลือๆอยู่เลยครับ โอเคครับมา ดูด้านข้างกันครับกระจกมองข้างตรงนี้ปรับและพับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาที่บานประตูครับบานประตูเนี่ยได้คิ้วโครเมียมนะครับตัดขอบของตัว นะครับคิ้วโครเมียมตัดขอบมาตั้งตรงนี้เลย ตัดขอบบานประตูมาอย่างรีดน้ำครับมือเปิดประตูครับเป็นโครเมียมครับแล้วก็ตัดด้วยสีขาวตรงนี้ครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทครับตัวนี้นะครับ มาดูโครงสร้างหลักนะครับมา นี่ครับ สวยๆเลยครับ คิ้วตะเข็บ เม็ดอาร์คสวยๆเลยครับสวยเดิมหมด ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะเลยครับ แล้วก็ แผงข้างประตูครับของด้านหน้าครับ โดดเด่นด้วยตัวคอนโซลลายไม้ครับกระจกออโต้ทุกบานนะครับนี่ครับกระจกออโต้ทุกบานนะครับอันนี้ตัวปั๊มปุ่มพับกระจกนะครับในคอนโซลลายไม้แล้วก็ได้ที่วางแก้วมาครับ มือเปิดเป็นโครเมียม มาครับมาดูโครงสร้างหลักของตัวตัวบานหลังกัน เห็นไหมครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลยครับสมบูรณ์ทุกอย่างเดิมทุกอย่าง นะครับเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกัน อ่าอย่าเพิ่งไปท้ายรถ สเกิร์ตบนไดข้างครับ Astemo ครับของ Astemo ครับชุดแต่ง Astemo คันนี้เป็นตัว Extremo มาครับ ไฟเบรกครับได้มาสามดวงครับไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ดวงที่หนึ่งดวงที่สองและดวงที่สามอยู่ตรงนี้ครับคิ้วโครเมียมยาวเลยครับตรงแถบท้ายฝากระโปรงเนี่ยแล้วก็ได้สัญลักษณ์ตัว Astemo มาครับ ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน ซีซี ครับ สองจุดศูนย์ จี ครับ แล้วก็เปิดท้ายจากรีโมท นะครับ นี่ ดูขนาดห้องเก็บสัมภาระครับ สวยๆกว้างๆเลยใหม่ใหม่มากจริงๆคันนี้คันนี้สภาพดีเลยเดี๋ยวไปดูเลขไมล์ข้างในแล้วจะอึ้งเพราะว่าเลขไมล์วิ่งน้อยมากนี่ครับ เป็นชุดยางอะไหล่ครับเครื่องมงเครื่องมือทุกอย่างพร้อมหมดดูวัสดุของเขาที่ใช้งานมาดีครับยังไม่มีสึกหรอเลยเห็นไหมโฟมเฟิร์มทุกอย่างเนี่ยสวยเหมือนเหมือนใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคันนี้ถือว่าสวยจริงจัดว่าสวยเลยครับคันนี้ แล้วก็ดูฝาท้ายครับเดิมๆทุกอย่างครับ ตะเข็บอ่อนยาแนวครับเดิมหมดเลย สวยครับคันนี้สวยเลย กันชนหลังครับนี่กันชนหลังได้ parking sensor มาสี่จุดเลยครับ parking sensor สี่จุดแล้วก็ได้ไฟทับทิมมาได้สเกิร์ตหลัง Astemo ครับ มาดูด้านซ้ายของตัวรถกันครับมา อันนี้เป็นประตูหลังด้านซ้ายครับ เห็นไหมครับ ยาแนวทุกอย่างสวยหมดตัวตะเข็บเม็ดอาร์คสวยมาก คันนี้สวยเลยแหละ รถคันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะสมบูรณ์แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แผงประตูหลังครับ เห็นไหมครับ ได้ตัวลายไม้มาครับกระจกก็เป็นออโต้อย่างที่บอกเป็นออโต้ทั้งสี่บานครับได้ที่วางแก้วมาครับ แล้วก็นี่ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆครับมา มาดูบานประตูหน้าครับฝั่งซ้ายมือครับ นี่ครับ โอ้ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลย แล้วก็เบาะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะ เบาะปรับไฟฟ้าครับฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารมาดูเพจตัวรถกันครับมา นี่ครับ อันนี้เป็นรหัสโมเด็มรถครับ นี่เป็นรหัสโมเด็มรถครับอันนี้เป็นรหัสเครื่องยนต์ครับ หนึ่ง เอ แซด ครับอันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับเพจทุกอย่างอยู่ครบมอกทุกอย่างอยู่ครบดูสีน็อตข้างประตูเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยรถสวยมากจริงๆคันนี้ ถือว่าสวยเลยล่ะนะ เดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันครับว่าหน้าห้องเครื่องยนต์จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับไปนะครับมาชมหน้าห้องเครื่องยนต์กัน ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวโช้คค้ำฝากระโปรงครับ โอ้โหสวยสวยสุดเลยมามาดูนี่มานี่ น็อตไม่เคยแกะเลยนี่ หัวใจหลักของด้านหน้ารถคือถ้าน็อตไม่เคยแกะเลยเนี่ยแปลว่าฝากระโปรงนี่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทำไม่เคยเลยเลยนะไม่เคยมีกระแทกไม่เคยมีอะไรเลยฉะนั้นตัวคานนงคานหน้าสบายใจได้หมดเลยครับคันนี้การันตี body ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีการขยับน็อตเลยนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันครับมา เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ขนาด สองพัน ซีซี ครับให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าครับ คนใช้งานจริงบอกบอยว่านะครับแล้วก็บอยตัวตัวบอยเองก็ลองเคยลองใช้งานนะ สิบสี่ กิโลลิตรทำได้แน่ครับในเมืองสบายๆครับ สิบสี่ กิโลลิตรทำได้แน่นอนครับสำหรับคนใช้ สองจุดศูนย์ นะครับใครจะหนีจาก สองจุดสี่ มา สองจุดศูนย์ ก็ได้นะครับคันนี้ถือว่าไม่กินน้ำมันนะครับถือว่าสวยเลยล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปชมเกี่ยวกับภายในห้องโดยสารกันว่า Attivo ความโดดเด่นของเขาให้อะไรมาพิเศษกว่าตัวธรรมดาบ้างไปชมครับป่ะ เอาละครับเราเข้าไปอยู่ภายในเจ้า TOYOTA CAMRY คันนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อน นิ่มมากสตาร์ทเครื่องได้นิ่มมากเข้ามาเนี่ยสะดุดตาทุกอย่างเลยง่ายๆเลยว่าภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะตัดด้วยคอนโซลลายไม้นะครับ ครับตัดด้วยคอนโซลลายไม้เนี่ยทุกอย่างแบบดูแบบสปอร์ตมากนะครับ ดูดุอ่ะง่ายๆดีกว่าดูสุขุมดูดุมากครับแล้วก็ด้านบนครับคอนโซลหน้าด้านบนเนี่ยเป็นหนังครับคอนโซลเป็นหนังนะแล้วก็ตัดด้วยลายไม้ครับ มาถึงตัวหน้าจอวิทยุครับหน้าจอวิทยุนี้เป็นแบบ touch screen ครับแล้วก็มีตัวรายละเอียดเกี่ยวกับนะเดี๋ยวให้ดู <coughs> Navigation ครับ มี Navigation แล้วก็เดี๋ยวเราดูตัวตั้งค่าบ้าง ครับก็จะมีเกี่ยวกับ เอ วี ครับมี เอ วี มี Bluetooth ครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็มาถึงตรงแอร์ครับ แอร์ของเรานะครับ Camry คันนี้ให้มาเป็น Dual Zone ครับ Dual Zone เห็นไหมครับหมายความว่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับสามารถปรับอุณหภูมิตามใจชอบได้เลยนะครับ แล้วจะเป็นแอร์ดิจิตอล auto ครับ ถือว่าสวยเลยครับ มาดูที่เรือนไมล์ครับตัวนี้อยากนำเสนอเลยครับ ใครที่เลยคลิปนี้หรือว่าดูดูข้ามไปรีบกอกลับมาดูถอยหลังเลยนะ รถปีสิบสามวิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลครับไมล์โคตรน้อย ปีสิบสามนะครับไมล์โคตรน้อยเลย รถเก้าปีอ่ะวิ่งปีแล้วไม่ถึงหมื่นกิโลอ่ะถือว่าสวยเลยนะถือว่าใช้ได้เลยรถวิ่งน้อยๆอย่างเงี้ยหายากครับคันนี้หายากจริงๆครับ หน้าพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็นหุ้มด้วยหนังครับแล้วก็มีระบบของตัว multifunction ครับแล้วก็มีตัวโหมดที่จะเปลี่ยนเกี่ยวกับตัวหน้าจอวิทยุอะไรพวกนี้นะครับ นะ มาที่ด้านนี้ครับ parking sensor ที่ลูกค้าเขาใส่มาครับ <coughs> Parking Sensor ครับ ใช้ยังไง กดเปิดเพื่อใช้งานหนึ่งที แล้วก็กดอีกหนึ่งที นะครับ เปิดแล้วเห็นไหมครับ Parking Sensor ใช้รอบคันแล้ว กดเปิดหรือกดปิดได้ครับ ตัว Parking Sensor ที่ที่ให้มา มาถึงตรง ตรงนี้ครับ เปิดออกมาปุ๊บเป็นที่ใส่ของนิดหน่อย แล้วก็เป็นที่จุดบุหรี่หรือจะใช้เสียบ power outlet ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่วางแก้ว มันคุ้มราคากับรถราคาล้านกว่าบาทจริงๆนะ ถือว่าคุ้มมากนะครับ สมัยนั้นใครจะเป็นเจ้าของคันนี้ก็ต้องมีล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ครับ เกียร์เป็นเกียร์หยักครับ แต่เกียร์หยักของเขาเนี่ยยังมีstep shift เกียร์ให้ด้วยนะครับ นี่เป็นตัวตัวเกียร์ไดเดินหน้าปกตินะครับถ้าโยกมานี้ปุ๊บ สามารถเล่นเป็นตัว shift เกียร์ได้ครับ มองที่หน้าจอครับ เห็นไหมเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ไหมครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ shift เกียร์ได้ครับตัวนี้ เอาไว้ขึ้นทางลาดชันครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆมาด้วยตัว power outlet สิบสอง โวลต์ครับ ตัวนี้ครับ ที่เท้าแขนครับ เป็นหนังครับ แล้วก็เปิดมาเป็นที่ใส่ของ ครับ ส่วนเบาะเนี่ยเบาะเป็นเบาะหนังครับ เบาะหนังแล้วก็มีเบาะเป็นตารางรูๆเงี้ยนะเพื่อดูดซับความร้อนนะ ไม่ให้ความร้อนมันไม่ให้เกิดจุดอับหรือว่าความเหนียวตัวครับ มีตัวที่เราข้ามนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าครับ กล้องจับภาพไปที่ด้านหลังครับ ตัวนี้ได้ม่านหลังไฟฟ้ามาครับ อ่า ให้มาเยอะ ให้มาเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวม่านบังแดดครับ กระจกสองหน้ามีไฟมาให้ครับแต่ถ้าเลื่อนตัวกระจกเปิดก็จะมีไฟมาให้ครับ มีทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ เห็นไหมครับ อ่า ได้ไฟสองแผ่นที่มาสองตำแหน่งครับ ได้ที่ใส่แว่นมาครับ สวยครับ คันนี้สวยเลยนะ ใช้ได้เลยครับ คอนโซลลายไม้กับเบาะสีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปชมผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างครับ ว่า feel การนั่งจะเป็นอะไรครับสำหรับด้านหน้าเนี่ย องศาของการนั่งเราก็เลือกปรับเอาเองได้เพราะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังครับป่ะ พอเข้าไปอยู่ในห้องโดยสารด้านหลังแล้วเนี่ย สิ่งที่มองเห็นอย่างแรกคือแอร์หลังนะครับ ได้แอร์หลังมา ไม่ต้องกังวลเลยว่าอุณหภูมิความเย็นจะพอไหมแต่จริงๆแล้วแอร์ข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยก็รู้สึกเย็นแล้วนะนี่ได้แอร์หลังมาด้วย ถือว่าพอเลยครับ องศาของเบาะในการนั่งสบายมากมิน่าล่ะเขาถึงบอกว่ารถพวกนี้เป็นรถผู้บริหารเพราะว่าเวลานั่งหลังมันจะรู้สึกสบายนะ องศาพนักพิงหรือว่าตำแหน่งของการนั่งเบาะทุกอย่างเนี่ยตอบสนองความสะดวกสบายในการโดยสารจริง ๆ ครับสำหรับนั่งด้านหลังครับ หมอนรองศีรษะที่ขึ้นขึ้นลงได้จะให้มาสองตำแหน่ง ตรงนี้เป็นหมอนรองศีรษะที่ติดกับตัวพื้นเบาะเลยนะครับ ถ้านั่งสองคนก็ยืนอยู่ประมาณนี้ครับ ได้ที่วางแก้วมานี่ที่เท้าแขนที่วางแก้ว ใช้ได้เลยครับ และไฟอ่านหนังสือนี่ ได้มาด้านหลังเลย ปกติรถเก๋งทั่วไปจะได้ไฟอยู่ตรงกลางนี้นะ แต่ตรงนี้ได้มาถึงด้านหลังเลยครับ แปลว่าเขาตอบสนองความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารด้านหลังจริงๆครับ ตัวแผงประตูก็เป็นคอนโซลลายไม้ครับ ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับขี่กันครับว่ารถไมล์น้อยๆเนี่ยเวลาขับขี่แล้วจะได้ feel ไหนรู้สึกอย่างไรไปชมกันครับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขับคันนี้กัน เดี๋ยวขอถอยไปตั้งลำก่อน เสียงตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดเต็มไปหมดเพราะว่าตัวจับเซ็นเซอร์มีเยอะแยะไปหมดเลย สบายใจได้เลยคุณผู้หญิงจะใช้นี่ก็มีตัวเตือนภัยนะครับ parking sensor ทุกอย่างมาครบหมดนะครับ มา เกียร์เข้าดีนะ เข้าตัวดีเดินหน้าแต่ว่าพูดถึงว่าเข้าขับดีเข้าดีเข้าแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับเกียร์ไม่มีหน่วงแล้วก็ไม่มีแบบกระตุกเลยนะถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวไปลองลงด้านหลังดูคันที่ต้องหยอดหน่อยเพราะว่าคันนี้มันเป็นมีสเกิร์ตหน้าแต่รถก็ไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นนะ แต่เราก็เพื่อความสบายใจขอหยอดแล้วกันถ้ามันเป็นหลุมอ่ะ เห็นไหมครับไม่ไม่โดนครับไม่ได้เตี้ยขนาดนั้น feel การขับดีครับ นี่แตะคันเร่งเบาๆนะแตะธรรมดานะโหมด eco ขึ้นด้วยเนี่ยเห็นไหม โหมด eco ขึ้น ว่าเราวิ่งขนาดเราเหยียบเหยียบไปเกือบเกือบครึ่งคันเร่งนะ eco ยังใช้งานอยู่เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันจริงๆนะเดี๋ยวพอลองอัตราการชาร์จการเร่งข้างหน้าดูครับการขับขี่นะครับพวงมาลงพวงมาลัยทุกอย่างศูนย์ตรงหมดนะครับไม่มีก๊อกแก๊กเลย ไม่ว่าจะเป็น rack เป็นเพลาขับทุกอย่างเงียบหมดนะครับ ช่วงล่างไว้คุณสมบัติอยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันขอให้ร้อยแล้วกันรถมันสวยจริงอ่ะเดี๋ยวลองเหยียบดูนะ เห็นไหมมันก็ขึ้นนะ ขึ้นเร็ว ถือว่าใช้ได้ครับทำความเร็วได้ดีทำ torque ได้ดีสำหรับตัว สองจุดศูนย์ นะครับ เราใช้ สองจุดศูนย์ ไม่ต้องถึงขนาด สองจุดสี่ หลัก สองจุดศูนย์ ก็เหลือๆนะ ใช้ได้เลยการขับการขี่ดีมากนะครับ ช่วงล่างเงียบมากเครื่องยนต์ก็เงียบนะครับ คุณสมบัติการขับขี่การทดลอง test drive บอยขอให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันคันนี้ใช้ได้เลย ใช้ได้จริงๆ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ค่างวดกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ถึงจะได้เป็นเจ้าของคันนี้นะครับ ไมล์โคตรน้อยไปไปชมกันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ TOYOTA CAMRY EXTREMO คันนี้ครับรถไมล์น้อยๆแบบนี้นะ วิ่งสวยๆนะครับวิ่งน้อยๆนะแล้วรถสวยๆแบบนี้นะครับ หายากมากเลยครับ คันนี้ TOYOTA CAMRY ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ เป็นตัว สองจุดศูนย์ G EXTREMO ครับ ใครหาคันนี้อยู่ถ้าแคปหน้าจอตอนต้นไม่ทัน ตรงนี้เลยครับ คิว อาร์ Code ไปอยู่ตรงนี้ครับ รีบ add ไลน์หาบอยเลยครับ คุณได้เป็นเจ้าของรถก่อนใครเลยครับสำหรับราคาคันนี้นะครับ บอยขายท่านผู้ชมเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ใครที่จะเป็นเจ้าของคันนี้ถามถึงเรื่องยอดผ่อนผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าสิบสี่ บาทครับ เก้าพันเก้าสิบสี่ บาทได้เป็นเจ้าของ Extremo สวยๆ คันนี้กันเลยนะครับสำหรับวันนี้บอยขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหารถสวยๆ คัดรถสวยๆ แบบนี้นะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.